ข้อ 33 นำทรายมาใส่ให้เต็มแก้ว แล้วเททรายจากกรวยใส่ในทรงกระบอกที่มีพื้นที่ฐานและความสูงเท่ากัน จะต้องเททรายกี่ครั้งจึงจะเต็ม ข้อ 1 1 ครั้ง ข้อ 2 2 ครั้ง ข้อ 3 3 ครั้ง และข้อ 4 4 ครั้ง อ่ะ ที่เรามาดูถูกไหม เขาเป็นการเอาทรายมาเทใส่ไปให้เต็มแก้ว ซึ่งถามว่าการเทครั้งนี้เป็นยังไงเอ่ย ถ้าน้องวาดรูปน้องจะนึกภาพง่ายขึ้นถูกไหม เขาต้องการเททรายใส่ทรงกระบอก ถ้ามีทรงกระบอกอันนึงถูกไหม แล้วมีกรวยอันนึง เขาบอกว่าถ้าเทจากกรวยอันนี้ลงไปใส่ในทรงกระบอกเนี่ย จะต้องเทกี่ครั้ง ถ้ากรวยกับทรงกระบอกเนี้ยมีพื้นที่ฐานเท่ากันเลย แล้วก็มีความสูงเท่ากันอีก สมมติพี่ให้เป็น h ละกัน ถ้าน้องจำสูตรได้ อันนี้พูดถึงสูตรก่อนนะ ถ้าน้องทำสูตรของทรงกระบอกได้อะน้องจะรู้ว่าถ้าทรงกระบอกพื้นที่ฐานเป็นวงกลมอะ สูตรของมันคือปริมาตรเท่ากับ พาย r กำลังสอง h ส่วนพื้นที่ของส่วนปริมาตรของกรวยอ่ะจะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน3พาย r กำลังสอง h ถ้าพาย r กำลังสอง h เท่ากัน จะต้องเทกี่ครั้งถึงจะได้รูปทรงกระบอกก็ต้องเททั้งสิ้น3ครั้งถูกไหมเพราะตัก1ครั้งมีค่าเท่ากับ1ส่วน3ฉันข้อนี้ตอบง่ายๆเลยว่ามันคือ3ครั้ง หรือบางครั้งถ้าน้องไม่รู้อย่างนี้ว่ามันจะต้องสูตรเป็น1ส่วน3น้องลองนึกภาพนะ เหมือนเอากลวยไปซ้อนอยู่ในทรงกระบอกน้องจะได้กี่ครั้ง ครั้งแรกน้องก็ได้เป็นด้านนี้ถูกปะอันนี้ก็คืออันที่2แล้วนี่ก็คืออันที่3สรุปทรงกระบอกก็คือมันเกิดจากกลวยประกอบกัน3อันนั่นเองฉันข้อนี้ก็เป็นการคิดทางทฤษฎีเป็นหลักนะ ค่อยๆคิดเอาก็จะได้ว่าต้องเททรายทั้งสิ้น3ครั้งจะเต็มนั่นเองตอบข้อ3นะคะ